นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมจี
วันนี้โยม ได้ นำมา เยอะขึ้นนะคะ เกือบพารากราฟ
อืม <laughs>
ย่อยๆเลย
ใช่ใช่
ที่โยมสนใจคำนี้เพราะ เดาๆเอานะเจ้าค่ะ ว่าเภสัช ต้องเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับยาแน่ๆเลย แล้วก็เห็นมีคำว่า
อืม
อาพาธ อาพาเทนะ ใช่ไหมเจ้าคะอ่านว่าอาพาเทนะ
ใช่ใช่เลย
ก็ต้องอาพาธแน่เลย เพราะฉะนั้นจะต้องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบาย
อือหือ
ก็อยากจะกราบนิมนต์พระอาจารย์ให้ความรู้แก่พวกอาสาปิฎกด้วยเจ้าค่ะ
อ่า เจริญพร วันนี้ที่โยมจี๊ดเข้าใจถูกต้องเลยเภสัชตัวนี้เป็นเรื่องหมวดเกี่ยวกับกลุ่มยานะเภสัชชะแปลว่ายา ซึ่งภาษาไทยเราก็เอามาใช้เยอะ จริงๆก็อยากจะบอกว่าภาษาไทยเนี่ยเราเอาภาษาบาลีมาใช้เยอะมากเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนไทยเนี่ยเรียนบาลีถือว่าได้เปรียบเพราะว่าเราเนี่ยรู้ศัพท์บาลีไปเยอะแล้ว โดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเราใช้ศัพท์บาลีในชีวิตประจำวันจนแทบจะเป็นภาษาไทยไปแล้ว ถูกไหมฮะ ถ้าเราดูเภสัชเนี่ยคือภาษาบาลีนะ แต่เราก็มาเรียกเป็นภาษาไทยเป็นปกติ แล้วอย่างอาพาธะอาพาธะอาพาธเช่นเดียวกันที่โยมจี้เข้าใจก็ เป็นภาษา บาลีแต่เราก็มาใช้เป็นภาษาไทยเพราะนั้นอยากจะฝากว่า คนไทยเรียนภาษาบาลีจะง่ายเพราะว่าเรารู้ศัพท์เยอะมาก นะฮะ ก็ฝากไว้เผื่อใครสนใจเรียนบาลีเนาะ <laughs> ในประโยคนี้เตนะสมเยนะจำได้ไหมคราวก่อนที่เราพูดถึงเตนะสมเยนะก็คือในสมัยนั้น
มาอีกแล้วเตนะ เตนะโขปนะสมะเยนะ
ถูกต้องแต่ว่าตัวนี้คำว่าโขปนะไม่มีแหละ
ค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ตอนต้นเรื่อง ถ้าเราเจอตอนต้นเรื่องหรือต้นข้อความต้นประโยคต้นเนื้อหาก็จะมีคำว่าปนะมาประกอบ ทีนี้
อืม
ประโยคตรงนี้อยู่กลางๆแหละเพราะนั้นจะไม่ขึ้นต้นเรื่องแหละ ดังนั้นก็เอาปนะออกไป
อืม
เตนะสมเยนะในสมัยนั้น พุทโธภควา ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้านะ วิหารติแปลว่าประทับอยู่แปลว่าย่อมทรงอยู่ประทับอยู่ในเมืองสาวัตถีสาวัตถียังโยมคงเดาได้เนาะก็คือเมืองสาวัตถี
อืม
นะฮะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ เชตวเนอนาถบิณฑิกสะอาราเมอาราเมโยมคุ้นไหมแปลว่าอะไร
วัดแน่เลยวัดเชตวันหรือเปล่า
อารามใช่อารามอารามก็คือวัดนั่นเองอาราม
อืม
วัดของใครเอ่ยอนาถบิณฑิกสะของ
อนา อนาบิณฑิกะ
ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี
เศรษฐี
เชตวเนก็คือในวัดพระเชตวัน
เจ้าค่ะ อ๋อ มาละเป็นโขนนะสมะเยนะ
เห็นไหมโยมรู้บาลีเลยนะมาแล้วเตนะโขปนะสมเยนะ
มาละ
ก็จะพูดจะเกริ่นจะเริ่มแล้วก็ในสมัยนั้นแหละนะฮะ
ก็ในสมัยนั้นแหละ
ใช่
แต่ถ้า อันบนเตนะสมัยเยนะแค่นี้นี่แปลว่าอะไรนะเจ้าคะ
ในสมัยนั้นเฉย
ในสมัยนั้น
ๆใช่ในสมัย
แต่อันนี้ก็ในสมัยนั้นแหละ
ก็ในสมัยนั้นแหละอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่จำเพาะเจาะจงนิดหนึ่งว่าเหตุการณ์ตอนนั้นนั่นแหละ
อ๋อ อืม
คำว่าเตนะสมัยเยนะอาจจะพูดถึงในสมัยนั้นเมื่อตอนนู้น นะฮะอาจจะไม่ได้จำเพาะเจาะจงอะไร แต่พอประโยคหลังมีก็ตรงเนี้ยมีปณะมาเหมือนเจาะจงนิดนึง
อืม
เจาะจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น
อืม
ก็ในสมัยนั้นแหละ